สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับพระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องอยู่ในพระคัมภีร์ Col สีบทที่2ข้อ1ถึงข้อที่7วันนี้เป็นตอนที่3นะครับผมให้หัวข้อว่าท่าทีในการสั่งสอนพระคำของพระเจ้าประการที่3ก็คือการสั่งสอน โดยการเน้นเรื่องความเชื่อผมอยากจะอ่านในข้อที่6ข้อที่7ของพระคัมภีร์ Col สีบทที่2ได้กล่าวไว้ว่า เหตุฉะนั้นเมื่อท่านได้รับพระเยซูคริสต์เจ้าแล้วฉันใดจงปฏิบัติพระองค์ด้วยฉันนั้นจงหยั่งรากและก่อร่างสร้างขึ้นในพระองค์และมั่นคงในความเชื่อตามที่ท่านได้รับคำสอนมาแล้วจงบริบูรณ์ด้วยการขอบพระคุณพระคัมภีร์ตอนนี้ท่านอาจารย์เปาโลได้เน้นถึงเรื่องของความเชื่อ ความเชื่อเป็นอย่างไรแต่ตอนนี้ความเชื่อต้องพึ่งในพระคุณพระเจ้านั่นคือสิ่งแรก ใน Col สีบทที่2ในข้อที่6บอกว่าเหตุฉะนั้นท่านได้รับพระเยซูคริสต์แล้วฉันใด การรับพระเยซูคริสต์ไม่ได้หมายถึงเราไปเอาพระองค์มาแต่หมายถึงเราต้อนรับพระองค์เข้าในจิตใจและพระองค์ทรง ประทานสิทธิให้เราเป็นลูกของพระองค์และนั่นเองพื้นฐานความเชื่อของคริสเตียนคือเชื่อในพระคุณของพระเจ้าที่รับเราเป็นลูกของพระเจ้าสิทธิอำนาจอยู่ที่พระเจ้าและพระองค์ให้โอกาสนั้นกับเราประการที่2ครับความเชื่อต้องแสดงออกด้วยการกระทำครับพระคัมภีร์บอกว่า ท่านรับพระเยซูคริสต์แล้วฉันใดจงปฏิบัติพระองค์ด้วยฉันนั้น ในพระคัมภีร์ตรงนี้คำว่าจงปฏิบัติพระองค์ด้วยฉันนั้นในภาษาอังกฤษทุกฉบับเลยนะครับใช้คำว่า so walk in him ซึ่งหมายถึงว่าจงดำเนินชีวิตไปกับพระองค์ ดำเนินชีวิตในพระองค์ดำเนินชีวิตไปกับพระองค์ ดังนั้นเองการที่คริสเตียนเรามีความเชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้าเมื่อเราเรียนรู้จากเรื่องพระเจ้าแล้วความเชื่อของเรานั้นต้องเป็นความเชื่อที่อยู่ในพระองค์ไปกับพระองค์เพื่อพระองค์โดยพระองค์และเมื่อเราดำเนินชีวิตแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับเราต้องแสดงออกด้วยการกระทำของเรานะครับเพราะความเชื่อที่ปราศจากการกระทำก็เป็นความเชื่อที่ไร้ประโยชน์อันที่3ครับความเชื่อต้องมีรากฐานและก่อบนพระคริสต์ในข้อที่3ในข้อที่7บอกว่าจงหยั่งรากคำแรกเลยนะครับจงหยั่งราก หมายความว่ายังไงคำว่าจงหยั่งรากเปาโลกำลังเปรียบเทียบภาพของต้นไม้ที่หยั่งรากลึกลงไปแน่นอนครับว่าต้นไม้สูงขนาดไหนครับรากมันต้องยิ่งลึกเท่านั้นต้นไม้ที่รากไม่ลึกนะครับแน่นอนอยู่ได้ไม่นานลมพัดมาก็จะ ล้มลงแน่นอน บ้านเหมือนกันครับบ้านที่มีการหยั่งรากแม้ว่าพายุจะเกิดขึ้นฝนตกน้ำไหลเชี่ยวลมพัดปะทะเดินนั้นแต่เรือนจะไม่พังทลายเพราะรากฐานก่อไว้บนพระเยซูคริสต์ในข้อต่อไปนะครับก็คือประการที่4ความเชื่อต้องมีการพัฒนาขึ้นเสมอ พระคัมภีร์บอกว่าและสร้างขึ้นในพระองค์ ไม่ใช่แค่ก่อร่างในพระองค์แต่ถูกสร้างขึ้นในพระองค์ คริสเตียนเราถูกสร้างด้านนอกจากเรื่องของ จิตวิญญาณของเราแล้วจิตใจและร่างกายของเราก็ต้องถูกสร้างขึ้นในพระองค์ ในจิตใจจะมีความรักอย่างพระเจ้า ในจิตวิญญาณของเรามีพลังอย่างพระเยซูคริสต์การสร้างบ้านหลังใหญ่ฐานต้องแข็งแรงเมื่อเทียบกับเรื่องคริสตจักรเช่นเดียวกันหากคริสตจักรมีสมาชิกเยอะแยะแต่ไม่มีฐานแห่งความรักของพระเยซูคริสต์เจ้าและการเข้าใจบนพระวจนะของพระเจ้าอย่างลึกซึ้งคริสตจักรนั้นก็จะเป็นคริสตจักรที่ อันตรายครับและสุดท้ายมันจะล่มลงอย่างที่เราเห็นหลายๆคริสตจักรที่อยู่ในยุโรปและอยู่ในอเมริการากฐานไม่แข็งแรงไม่ได้มีความเชื่อที่แข็งแรงในพระเจ้านะครับอาจจะมีแค่ศาสนพิธีซึ่งมันไม่ได้ทำให้คริสเตียนเติบโตเลยประการสุดท้ายประการที่4ก็คือความเชื่อต้องเต็มไปด้วยการขอบคุณในข้อต่อไปบอกว่าจงบริบูรณ์ด้วยการขอบพระคุณ ในพระคัมภีร์ตอนนี้เราจะสังเกตว่าการขอบพระคุณเป็นตัวชี้วัดเรื่องของความเชื่อการที่บอกว่ามีความเชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้าแต่ไม่เต็มไปด้วยการขอบคุณจะเป็นไปได้ยังไงครับถ้าเรามั่นใจว่าพระเจ้าให้สิ่งดีกับเราเราจะขอบคุณพระองค์เสมอดังนั้นเองท่าทีในการสอนของท่านเน้นเรื่องความเชื่อความเชื่อต้องพึ่งในพระคุณความเชื่อต้องแสดงออกด้วยการกระทำความเชื่อมีรากฐานบนพระเยซูคริสต์ความเชื่อพัฒนาขึ้นเสมอและความเชื่อเต็มไปด้วยการขอบพระคุณขอพระเจ้าอวยพรครับ